อาชีพนักแสดง จบหน้ากล้อง หลังกล้องก็ต้องมาพัฒนาตัวเองต่อ มีรูทีนการออกกำลังกาย เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกๆโอกาสที่จะเข้ามา ก่อนแชปจะเข้าวงการ เคยเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบมากๆ แต่อยากออกมาหาประสบการณ์ ก็เลยเริ่มหางานแสดง พอได้ลองทำ มันก็ทำได้ จริงจังกับชีวิตมากขึ้น เริ่มรักตัวเองมากขึ้น ความมั่นใจในตัวเองก็มากขึ้นไปด้วย
ความสุขของเมย์คือการได้ออกไปเจออะไรใหม่ๆ เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ทำ vlog เมย์อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่เมย์สนใจ feel เหมือนเพื่อนบอกต่อกันนะคะ ได้เจอสถานที่สวยๆ ได้กินของอร่อยๆ เวลาออกไปถ่ายงานคนเดียว แค่มีเสียงเพลงก็รู้สึกเหมือนมี safe zone เล็กๆในโลกของตัวเอง หรือเวลาตัดงานก็จะมี playlist โปรด พอมีดนตรีเข้ามาเมย์รู้สึกว่าการทำงานของเมย์มัน smooth แล้วก็โฟกัสมากขึ้นค่ะ
ผมเป็นเทรนเนอร์ เริ่มออกกำลังกายตั้งแต่ช่วงม.ปลาย ปกติ routine คือการออกกำลังกายแบบ weight training บวกกับ cardio ผมเริ่มมาสนใจการว่ายน้ำ เพราะเป็นการ cardio แบบที่ได้ขยับทุกส่วนในร่างกาย แล้วก็ได้ผ่อนคลายจากการแช่น้ำด้วย ร่างกายเรามันเสื่อมถอยลงทุกวัน ผมเลยอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน อยากให้ทุกคนใส่ใจในการออกกำลังกายมากขึ้น
ซีเริ่มวิ่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ มีโอกาสลงแข่งมาก็หลายสนาม แต่ในทุกๆการแข่งขันเนี่ยซีก็จะเตรียมร่างกายแล้วก็อุปกรณ์ให้พร้อมอยู่เสมอ ความยากคือเราต้องแข่งกับตัวเอง ต้องซ้อมให้สม่ำเสมอ เพราะเป้าหมายในการวิ่งของซีคือการทำทุกผลงานให้ออกมาดีที่สุด และมีความสุขกับการวิ่ง